สวัสดีครับ เพิ่งเปิดช่องวันแรกนะครับผม ฝากกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับ อาจจะเป็นมือใหม่ก็ได้ วันสองวันจะลงคลิปให้ดูนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวอาจจะลงคลิปนะครับ หาเวลาว่างลงคลิปก่อน ช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย เลยไม่ได้ลงคลิปเลย กำลังจะสร้างคลิปขำๆรีวิวอะไรไปเรื่อยครับ อีกสองสามวันเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ